ของเล่มที่20ก่อนนี้จะมาวัดท่าซุง ขอย้อนไปอยู่ วัดสะพานก่อนวัดหลวงพ่อสมเภา ตอนแรกนึกชื่อวัดไม่ออก ความจริงวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะ วัดสะพานตอนนั้น ตอนนี้เจ้าวาดวัดท่าซุงปนิมนต์นิมนต์3 ครั้ง คือนิมนต์ที่บ้านนายจันทร์ ที่ตำบลท่าซุงครั้งหนึ่งมาฉันเพลที่นั่น แล้วก็ไปนิมนต์ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็ตามไปนิมนต์ให้มาอยู่ที่วัด ไปตามนิมนต์ที่วัดสะพาน แต่ว่าก่อนนี้เขาจะไปนิมนต์ครั้งที่3เห็นภาพหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นผู้ก่อสร้าง รื้อขึ้นมาใหม่ก็เราสร้างใหม่ก็แล้วกันนะ มันพังไปหมดแล้วแล้วก็ท่านก็มาปักกลดที่นี่ ท่านเริ่มต้น สร้างที่นี่ ท่านไปไม่ใช่เข้าฝันเวลานั้นกำลังนั่งกรรมฐานอยู่ เป็นเวลาตีสอง ท่านก็เลยบอกว่าคุณ วัดของผมที่ทำไว้คุณสามารถ สร้างให้เจริญรุ่งเรืองมาแล้ว2 สมัย คือสมัยพระเจ้าสามพระยา กับสมัยของพระนารายณ์มหาราช เวลานั้นวัดเจริญรุ่งเรืองมากแต่ว่าเป็นไม้ มันก็ไม่มีอะไรเหลือ เวลานี้มันผุพังหมดแล้วมาสร้างใหม่ ถามว่าจะสร้างแบบไหนท่านก็ทำดูภาพแบบนี้ภาพที่เห็นนี่แหละ ตามที่เห็นปัจจุบันนี้ ก็เป็นว่าวันนี้วันที่15 กุมภาพันธ์ 2534 ตามที่เห็นอยู่นี้ทราบตามภาพที่เห็น ก็เลยบอกว่าจะสร้างไหวหรือครับก็นั่งดูคน ว่าคนที่นั่นมีศรัทธาน้อย คนที่มีศรัทธาจริงๆก็มีแต่มีปริมาณน้อย แต่คนที่มีคติ นอกเหนือจากพุทธศาสนามีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าวาด ก็มีคตินอกเหนือจากพุทธศาสนา ถามว่าจะทำได้ยังไง ท่านบอกไปเถอะทีแรกมันก็ยุ่งหน่อย ถ้าต่อไปมันจะดีเอง แต่ผมจะช่วย แล้วก็จะช่วยกันมากพระก็จะช่วยเทวดาก็จะช่วย ต่างองค์ต่างก็คิดบอกว่าจะช่วยจะทำให้เจริญรุ่งเรืองให้ได้ตามภาพนี้ ก็เป็นว่ารับปากรับคำท่านในที่สุดอีก2-3 วันเจ้าวาดก็ปนิมนต์ ก็ยังไม่กำหนดวันจะมา เวลานิมนต์ของท่านเจ้าวาดก็พร้อมต่อหน้าพลอากาศเอกอาทรโรจนวิภาสกับปัญญา คือคุณศิริรัตน์โรจนวิภาส แล้วก็อะไรก็ นี่ก็นั่งอีกหลายคนเขาก็ทราบกัน ทีนี้ขอย้อนมากลับวัดสะพานใหม่ ที่วัดสะพานนี่หลวงพ่อสำเภาท่านเป็นหมอ เป็นพระที่มีรายได้ดี คำว่ารายได้ดีหมายความว่าการรักษาโรค คนนั้นก็ให้บ้างคนนี้ก็ให้บ้างท่านไม่คิดเงินไม่คิดทอง เวลานั้นก็รู้สึกว่าค่าของเงินสูง ก๋วยเตี๋ยวชามประมาณ20 สตางค์ วันหนึ่งได้ประมาณ800หนึ่งบ้าง 1,000 หนึ่งบ้าง 2,000 บ้างก็มี รู้สึกว่ารายได้ดีมาก ท่านเป็นโรคชนิดหนึ่งคือแน่นๆเวลาเป็นมามันแน่นเสียดหน้าอก ก็แน่นถึงก็ทะลึ่ง วันหนึ่งก็กำลังนอนอยู่ท่านพญายมท่านก็มา ท่านบอกว่าคุณ โรคอย่างท่านสำเภานี่นะ ผมมีคาถาจะรักษา แต่คาถารักษาผมนี่ไอ้คาถาผมที่ผมให้นี่รักษาโรคไม่หายนะ กันไม่ให้ตายก็ไม่ได้รักษาโรคก็ไม่หาย แต่ว่าสามารถระงับทุกขเวทนาได้ ถ้ามีเวทนาหนักๆอย่างท่านสำเภาเนี่ย คุณไปเป่าที่หัวเถอะ ประเดี๋ยวเดียวก็ระงับ จะเป็นว่าคาถานี้ถ้าต่อมาภายหลังมีหลายคนรับไปใช้มีประโยชน์มาก คนที่มีทุกขเวทนามากๆนี่ พอไปเป่าเขานิดเดียวก็สงบทันที จะบอกให้ที่แรกจะลืมแล้วจะเลยไปแล้ว คาถาที่ท่านบอกว่าให้ว่านะโมพุทธายะ เมื่อเวลาก่อนจะว่าให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ซะก่อน เพราะว่าถ้าจะเราจะเอาจริงๆนะ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ด้วยนึกถึงพญายมด้วย ก็ต่อมาประมาณเดือนยี่ ก็เห็นจะเป็นประมาณเดือนกุมภาพันธ์ หลวงพ่อสำเภาก็ป่วย แล้วก็ท่านแช่มซึ่งเป็นลูกศิษย์ ก็วิ่งมาบอกว่าหลวงพ่อสำเภาป่วยกำลังทะลึ่งพรวดพรวด เข้าไปถึงแล้วก็ตกใจ ท่านแน่นหน้าอกเสียดจึงต้องโดดทะลึ่งพรวดพรวดขึ้นมา ก็เลยช่วยกันจับ ท่านเอาศีรษะท่านวางบนตักแล้วก็เป่านึกในใจบอกแช่ม ไปจุดธูปบอกพญายมเดี๋ยวนี้นะ ไปช่วยกันระงับทุกขเวทนาแช่มก็ไปจุดธูป5 ดอกบอกพญายม อาตมาก็นึกในใจแต่ไม่เป่าพระพุทธนึกในใจเฉยๆพอเริ่มนึกในใจแค่สักวินาทีเดียว อาการทุกขเวทนาของท่านก็หยุด ท่านนอนสงบ อาตมาให้นอนอย่างนั้นเป่านึกอย่างนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมง เห็นถ้าสงบสงัดดีแล้วก็ค่อยๆเอาศีรษะวางบนหมอน แล้วลุกมาข้างนอก มานั่งคุยข้างนอกว่าเดี๋ยวเดียวเสียงวากอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้ว ก็กลับเข้าไปใหม่ กลับไปเป่าใหม่คราวนี้เป่าไม่เลิกแล้ว คือไม่ได้เป่าได้พูดนั้นนึกในใจเฉยๆว่านะโมทายะนะโมทายะว่าช้าๆสบายๆนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ นึกถึงพระยายมด้วยขอระงับทุกขเวทนา เป็นนั้นว่าต่อมาถึงเวลาใกล้จะเพล ท่านลืมตาขึ้นมาถามว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีจะเพลครับ ท่านพูดเป็นปกติ ถ้างั้นดูนาฬิกาท่านก็เลยบอกท่านบอกว่าเวลานี้เหลือ3 นาทีเพลครับ ท่านก็เลยบอกว่าผมขอลานะครับถ้าเพลแล้วขอลา พอเสียงตีกลองเพลตึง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 ปรากฏว่าหลวงพ่อสมภารลืมตาปั๊บแล้วหลับตาปั๊บ ตายไปเลย เป็นว่าคาถาบทนี้ไม่หวงนะบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนะ ถ้าท่านผู้ใดต้องการจะระงับทุกขเวทนาของใคร ใครเขาป่วยไข้ไม่สบายไม่สบายไม่ทุกขเวทนามากให้จุดธูป5 ดอกจุดเทียน1 เล่ม มีดอกไม้ก็ใช้ด้วยถ้าบังเอิญในสถานที่นั้นไม่มีธูปไม่มีเทียนไม่มีดอกไม้ก็ไม่เป็นไร ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้ง5 พระองค์ ถ้าพระศรีอานยังไม่เป็นพระเจ้าก็จริงแต่ว่าต่อไปจะเป็นพระเจ้า ถ้านึกถึงพระยายมด้วยแล้วเป่าที่ศีรษะ ค่อยๆเป่าไม่ต้องเป่าพูดให้คนเป่าเหนื่อยหรอกนะนึกในใจ นึกในใจนั่งทางด้านเหนือศีรษะของเขา นึกว่าขอให้ทุกขเวทนาระงับไป และจงอย่าลืมว่าเจ้าของบอกแล้วว่าคาถาบทนี้รักษาโรคไม่หาย กันตายก็ไม่ได้แต่ว่าระงับทุกขเวทนาได้ ต่อมาก็มีคนหลายคนรับไปปฏิบัติรู้สึกมีผลดีมาก นี่ถ้าไม่ได้พูดบทนี้สักก็น่าหนักใจน่าเสียดายคาถา เพราะคาถาเสียไปบทหนึ่งแล้วคือคาถากอบศีรษะ คนเป็นโรคไม่สบายกอบทิ้งหายนี่น่าเสียดายแต่ว่าคาถาบทนั้นมีค่าครูสลึงหนึ่ง เพราะว่าคนที่รักษาไม่ยอมเสียสลึงหนึ่ง ให้คนรักษาเลยเป็นตามที่สุดเมื่อผ่านไป3 คนก็ต้องเลิก แต่ว่าคาถาบทนี้ไม่ต้องเสียค่าครู เป็นแต่เพียงว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในท่าน ยอมรับต้องถือพระยายมก็ใช้ได้แล้ว ต่อมาก็มาคุยกันถึงเรื่องวัดท่าซุง หลังจากนั้นทางเจ้าวาดก็ไปติดต่อ ก็ยอมรับมา เมื่อเวลาไปจริงมาจะมาจริงๆก็มีเรือยนต์ขนาดใหญ่ไปรับ มีเรือต่อโยมพ่อไปรับช่วยขนของมา คณะเจ้าวาดก็ไปกันเต็ม เพื่อทายกทายกาก็ไปกันเต็ม ก็รู้สึกว่าพิธีน่าเสียดายบรรดาท่านพุทธบริษัท พอขึ้นตามปกติก็บอกว่าถ้าวัดไหน ตีฆ้องกลองระฆังสุนัขไม่หอน ท่านห้ามอยู่ที่นั่น เพราะวันไปอย่างนั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวันนั้นอด เป็นความจริงว่าขึ้นมาอยู่ที่วัดนี้มีสุนัขอยู่แค่2 ตัว ตัวเมียเป็นตัวใหญ่คิดจะเป็นแม่คนจริงไม่ใช่ จะมีตัวเล็กอีก1 ตัวและ2 ตัว ผอมเดินจะทรงตัวไม่ไหว พอขึ้นมาถึงก็เอาข้าวเปล่ากินแกกินจนกระทั่ง กินแล้วก็หลับตรงนั้นไปเลยแสดงอดแย่ เข้ามาดูสภาพข้าวบิณฑบาตจริงๆทางวัดเขาบิณฑบาตได้ข้าวมาก ตอนเย็นก็เหลือจากเด็กกินแล้วก็เหลือถังใหญ่ๆถังใส่น้ำ ถังตักน้ำ ถังใหญ่ๆ แกงก็เหลือขนาดหม้อ อะไร หม้อแกงลูกต้น เอาลงๆมาแล้วนะ แต่ว่าทางเจ้าวาดให้เด็กเลี้ยงสุนัข ตัวละ1 จานต่อ1 วัน พอแค่มันมีชีวิตอยู่ นอกจากนั้นเอาไปที่บ้านเขาเลี้ยงหมู ข้าวถังใหญ่แกงหม้อใหญ่เอาไปบ้านเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเลี้ยงใครก็ไม่ทราบ พอขั้นมาถึงจริงๆก็มาดู อันดับแรกเจ้าวาดบอกว่าไปช่วยสร้างหอสวดมนต์ หอสวดมนต์ดูแล้วกว้างประมาณ2 วา ยาวก็ไม่เกิน10 วา ถ้ามาสอบถามก็จริงๆชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า เสาที่ตั้งอยู่แล้วทั้งหมดที่มีเจ้าของทั้งหมด วัดไม่ได้ออกสตังค์เลย มีเจ้าของแต่ละต้นต้นทั้งหมด แต่ว่าสร้างมาแล้ว8 ปีตั้งเสามาแล้ว8 ปีไม่ได้ทำต่อ และมีการเรี่ยไรทุกปีเรี่ยไรเพื่อจะสร้างหอสวดมนต์เรี่ยไรทุกปี เขาก็เลยคิดในอาตมาก็คิดในใจว่านี่มันยังไงกันแน่ ใครผิดใครถูกอันนี้เราไม่ทราบ ถามชาวบ้านคนไหนชาวบ้านคนนั้นก็ตอบตามความเป็นจริง ถ้ามีบุคคลคนหนึ่งบอกว่าที่วัดนี้ต้องระวังการเงินนะ ท่านพระครูวิชาญคุณก็เคยบอกว่าคุณมาหาถ้าจะอยู่ที่วัดนั้นระวังเรื่องการเงินให้มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า เรื่องการเงินเนี่ยผมสังเกตดูว่าเขาได้ไรกันมา8 ปีไม่เห็นมีอะไรแปลกขึ้นมาเลยมันไม่จะพัง ไปดูหอสวดมนต์เก่าก็ใช้ไม่ได้เลย เย่เจ็บหลังเกือบจะบี้อยู่แล้ว ขึ้นอาศัยไม่ได้ ศาลาก็โย กุฏิที่หลังดีที่สุดก็มีกุฏิเจ้าวาดหลังเดียว นอกนั้นก็ฝาโปร่งหมด คนเดินไปเดินมาเราอยู่ข้างในไม่ต้องเปิดหน้าต่างมองเห็นเพราะฝามันโปร่ง นกบินมาก็มองเห็นเพราะหลังคาโปร่ง อาตมาก็เลยมาสร้างกระท่อมอยู่ มาอยู่กุฏิหลังหนึ่งที่เจ้าวาดอยู่ก็มีแต่พื้น กับหลังคา ฝาไม่มี ต้องให้สามเณรสมควรนี่ตามมาด้วยเป็นช่างทำฝา ก็ได้ไม้จากกองบินสี่ได้จากพลอากาศเอกธรเวลานั้นเป็นเสนาธิการกองบินสี่ กับพลอากาศตรี มนนท์ชมพูทีพ เวลานั้นเป็นหัวหน้า ฝ่ายสื่อสารกองบินสี่ ทั้งสองท่านเป็นกำลังใหญ่ในตอนต้น เขาเอาของที่เขาไม่ใช้ ให้ไม้กล่องต่างๆนั่นแหละ ที่ใส่หีบห่อมาเวลาน้ำฝรั่งอยู่ที่นั่น เอามาทำฝาบ้างทำอะไรบ้าง ก็ได้ทหารของกองบินสี่มาช่วยทหารช่าง แล้วก็ปีนั้น มาย้ายมาเมื่อปีพ.ศ. 2511 พอปลายปีพลอากาศ เอกอาทรก็ไปบอกพลอากาศเอกพระเนียงคันธรัตน์ เวลานั้นยังเป็นพลอากาศตรีเจ้ากรมยุทธการ เข้ามาทอดกฐิน เป็นหนี้เขาอยู่ประมาณ10,000 บาทเศษ ทอดกฐินได้14,000 บาท ก็จึงชำระหนี้ไป10,000 บาทอีก 4,000 บาทให้เจ้าวาดชำระหนี้ เพราะเจ้าวาดมีเป็นหนี้อยู่6,000 บาท อาตมาเป็นหนี้10,000 บาท เอาเงิน 4,000 บาทไปให้เจ้าวาดช่วยชำระหนี้หมื่น ถ้าเหลือ 2,000 ให้หาเอาเอง เพราะแกไม่ทำอะไรเลย มานั่งดูแล้วน่าสลดใจ แต่ปรากฏวันรุ่งขึ้นเจ๊กเจ้าของไม้มาถามว่าทอดกฐินมีเงินเหลือไหมครับถามทำไมล่ะ เขาบอกว่านั่นเป็นภาระเจ้าวาดเขา แกบอกว่าผมไม่ถามเจ้าวาดแล้วว่าไม่มีสตังค์ ถ้าจะมีก็ต้องเดือนสี่ บอกเอ้า เมื่อวานนี้ฉันให้ไป 4,000 มาตอนเย็นวานนี้เองนะ เขาบอกถามนะครับว่าไม่มีสตังค์แน่ ก็เป็นว่าเงินถูกเขายืมไปแล้ว นี่มีคนหนึ่งเขาไม่ขอออกนามท่านบอกว่า ท่านขอรับ ผมขอพยากรณ์ว่าเงิน 4,000 นี่ศูนย์ ถ้าถามว่าทำไมจึงทราบ บอกผมทราบปฏิปทาของท่านองค์นี้ดี ข้าพวกของเขาดีมากเรื่องการเงินนี่ ถ้ามันไม่สูญตันแต่ผมว่าเราวัดเจริญนานแล้วครับ เพราะการเรี่ยไรทุกปีได้ปีมากทั้งข้าวทั้งเงิน แต่ว่าพอมาถึงเขาแล้วต่างคนต่างแบ่งกัน ถ้าต่อมาอาตมาก็เริ่มทำหอสวดมนต์เท่าที่พึงทำได้ จะทำให้เป็นหลังขึ้นมา แต่ว่าช่างที่มาช่วยก็แสนดีวันพระหนึ่งมาช่วยครั้งหนึ่ง แต่งานช้าเหลือเกิน ขนาดจะตั้งวงกบหน้าต่างที่วันหนึ่ง สองสามคราวยังไม่เสร็จเลยวงกบหน้าต่าง ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้การที่เราหาเลี้ยงมันแพงกว่า ที่จะจ้างเขามาประจำก็เลยจ้างช่างคนมาทำประจำ ทำให้มันทรงตัวได้เท่านั้นเอง แค่นั้นก็ต้องเป็นหนี้เขา หลังจากนั้นมาก็ได้จากกรมเสริมสุขสวัสดิ์ ท่านพลอากาศโทเสริมสุขสวัสดิ์ ที่ไปใช้บ้านของท่านเป็นที่เจริญกรรมฐานเวลานี้ เป็นผู้นำกฐินมากับภรรยาคือคุณอ๋อยเฉิดศรีชนเฉิดศรีสุขสวัสดิ์ณ อยุธยา แล้วคุณอ๋อยก็ติดต่อพรรคพวกทอดกฐินก็เรื่อยๆมาได้เงินกฐินเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ว่าทางวัดไม่ได้ผลเพราะว่าอาตมาใช้วิธีแบบนี้ ถ้าจะมีเทศ เมื่อมีเทศก่อนจะจบ ให้เจ้าหนี้มานั่งรับมารอรับสตังค์ ถ้างานมีเทศได้เท่าไรไม่หักต้นทุน มอบเงินชำระหนี้เจ้าหนี้ต่อหน้าชาวบ้าน ส่วนที่ยังค้างอยู่เจ้าหนี้บอกไม่หนักใจ เมื่อถึงคราวทอดกฐินก็ให้เจ้าหนี้มันมารอรับ เงินจากกฐินปั๊บก็ชำระหนี้ทันที ใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่มีการหักค่าใช้จ่าย ในเรื่องค่าใช้จ่ายธรรมดาแต่พุทธบริษัทเราต้องใช้อยู่แล้ว คนที่เขามาเขาไปตั้งหน้าต่างๆไปกินร้านกินผลานก็กินแค่อิ่ม ถ้าเราไม่เลี้ยงเขาเขาก็ไม่ว่าอะไร ไอ้ที่เราเลี้ยงเขาก็ไม่เหมือนภัตตาคาร กฐินจริงๆก็มาจากกรุงเทพมาจากคนอ่อยมาก มาจากเจ้ากรมเสริมด้วยชวนคนนั้นบ้างชวนคนนี้บ้าง ในที่สุด ผลที่ได้รับก็คือว่าไม่เป็นที่ถูกใจของเจ้าวาดและว่าบรรดาทายกทั้งหลาย ทั้งทายกทายิกาประจำวัด ก็มีคนอยู่3 คน คือโยมพวงโยมน้อย แล้วก็โยมอะไรหนอ นึกชื่อไม่ออกซะแล้วฮะ มี3 คนในการส่งของประจำเอากล้วยเอาอ้อยเอาผักบ้างเอาปลาบ้างมาถวายเป็นประจำโยมน้อยคนนี้เก่งมาก เจริญกรรมฐานเวลานั้นก็เจริญกรรมฐานอยู่3 คน เป็นคนประจำก็บางวันก็มีคนอื่นมาร่วมด้วยบ้างแต่จริงๆแล้วก็3 คนนี้เป็นประจำแน่นอน แต่ว่าโยมน้อยเก่ง ตอนหลังท่านเป็นโรคมะเร็งที่ท้อง อาตมาก็จะเข้ากรุงเทพ วันก่อนจะเข้ากรุงเทพ1 วันก็ไปเยี่ยมท่านที่บ้าน ท่านก็นอนเฉย ไม่แสดงอาการอะไรทั้งหมด ถามว่าโยมปวดไหมก็บอกปวดมากเจ้าค่ะ ถามว่าโยมเวลานี้นึกถึงอะไร โยมก็บอกว่านึกถึงนิพพานอย่างเดียวเจ้าค่ะ ถามว่าโยมเห็นพระไหมบอกว่าเห็นเจ้าค่ะ เห็นรูปร่างเป็นยังไงบอกรูปร่างใสเป็นแก้ว ถามว่าพระองค์นั้นเป็นใครโยมทราบไหมแต่บอกว่าทราบถามว่าใครล่ะ โยมก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ บอกว่าวันพรุ่งนี้อาตมาต้องไปกรุงเทพนะอาตมาไม่อยู่ เพราะว่าจะต้องไปสอนกรรมฐานที่บ้านซอยสายลมบ้านเจ้ากรมเสริม แล้วก็พยักหน้า เลยบอกว่าโยมอย่าลืมนิพพานนะอย่าลืมภาพพระนะ ให้นึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนขอไปที่นั่น หลังจากนั้นมาพอรุ่งขึ้นอาตมาก็เดินทางเข้ากรุงเทพ พอตกกลางคืนเวลาสอนกรรมฐานเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ก็ปรากฏภาพโยมน้อย เห็นเป็นขบวนใหญ่นั่งรถเพชรรถแก้ว แพรวเป็นยับ ถ้ามีขบวนนางฟ้าบ้างเทวดาบ้างพรหมบ้างเยอะแยะแพรวพราวเป็นยับผ่านไป พอผ่านหน้าไปก็เห็นยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าท่านเจ้าค่ะจะขอลาเป็นเจ้าค่ะเจ้าค่ะ ก็นึกในใจ ว่าภาพนี้เราไม่ได้สร้างขึ้น เราไม่เคยคิด แล้วเรื่องเสียงหน้าเสียงโยมน้อยแต่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนแล้วสวยมาก เลยนึกในใจถามว่าชื่อน้อยใช่ไหมบอกใช่เจ้าค่ะที่เป็นมะเร็งท่านเยี่ยมวันนี้ไปแล้วเจ้าค่ะ ฉันมีความสุขแล้วขอท่านมีความสุขด้วยนะ แล้วก็ผ่านไป พอกลับมาวัดก็ทราบข่าวว่าโยมน้อยตายคืนนั้นจริงๆเวลานั้นเป็นเวลาที่โยมพวงกำลังเจริญกรรมฐานเหมือนกัน โยมพวงก็บอกว่าเห็นขบวนเหมือนกัน ยินเสียงแจ๋วๆว่าพวงเอ้ยพวงน้องเอ้ยพี่ลาแล้วนะ พี่ลาปณิพานนะพวงนะ อย่าลืมนิพพานนะพวงน้องนะพี่ลาละ โยมพวงบอกจำได้แต่เสียงแต่ตัวจำไม่ได้สวยมาก แล้วต่อมารุ่นสองตั้งวันก็ปรากฏเด็กสาวๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลย มีในตลาดอุทัยธานีเธอนอนฝัน ว่าโยมน้อยตายไปแล้วเห็นขบวนตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดตรงกันหมดทุกอย่าง รวมความว่าถ้าการเห็นการได้ยินเขานั้นไม่ผิด ก็แสดงว่าคณะของเรา คนที่ไปนิพพานก่อนเพื่อนคือโยมน้อย คนที่เป็นกำลังใหญ่ของอาตมาในสมัยที่มีอยู่วัดท่าซุง ต่อมาพลอากาศเอกธร พรรษาแรกพรรษาที่สองเธอก็มาบวชที่นี่ ก็มาช่วยไปมาก แล้วต่อมาก็หลังจากนั้น ก็ได้อาศัยทุกๆคนช่วยกัน หลังจากคณะกฐินแล้วต่อมาบรรดาลูกหลานทั้งหมดก็ต่างช่วยกันอาตมาก็ไปสร้างกระท่อม อยู่โคนต้นโพ กระท่อมหลังนั้นไปตั้งไว้ที่กลางสระแต่มันสวยก็เก่าเมื่อเก่ามันไม่สวยเท่านั้นหรอกมันเขาทาสีสันมันนะสวยทำเรารู้เราขบคิด เดิมไม่ดีเท่านั้น สร้างไปสร้างมาในที่สุด ก็ไม่เป็นที่พอใจของเจ้าวาด เจ้าวาดด้วยทายกทด้วย เขาว่าใช้กระยายเสียงด่า บางทีเจริญกรรมฐานกันเปิดเพลงเสียงเจ้าจะดังโจ๊กโจ๊ก แกล้งด้วยประการทั้งปวง ทั้งทายกทั้งเจ้าวาด พร้อมๆกัน ถ้าหาทางทุกอย่าง ทุกเรื่องมีคนเป็นกลุ่มเขาเรียกกลุ่มใหญ่ โน่นเขาไปเปิดขยายเสียงด่าที่โรงเรียนจีนที่ ในตัวจังหวัด รู้สึกเป็นมากในตอนต้น แต่ว่าที่ทรงตัวอยู่ได้อย่างนี้ก็เพราะว่าพระผู้มีคุณ ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเราจะไปจากที่นี่
102
เราจะไปจากที่นี่มันก็เป็นของไม่แปลก แต่ว่าเรารับปากของผู้ใหญ่ว่าจะทำถ้าสิ่งใดถ้าหวังจะทำก็มีคนช่วยอยู่เสมอ ก็ต้องเชื่อท่าน
ดูหวยช่องห้าว่าหลวงพี่
ก็ต้องเชื่อท่าน
โอ้ยมันจริงๆนะเปิดไปดูว่าที่อยุธยา
ต้องเชื่อท่านทั้งนี้เพราะว่า ทุกอย่าง ตรงตามความเป็นจริงไปหมด ก็เลยอดทน คิดในใจว่าถ้าบังเอิญเป็นคดีเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องกลายเป็นคดีก็สร้างโบสถ์น้ำขึ้นมาสร้างแพขึ้นมาหลัง เขียนว่าแพโบสถ์น้ำถ้าความจริงไม่ได้ใช้เป็นโบสถ์โบสถ์ก็มีแล้ว ต้องการให้มีเรื่อง ถ้ามีเรื่องจะได้รู้ความจริงว่าใครผิดใครถูก เรารู้ว่าเราเป็นคนถูก แต่ว่า ไอ้เรื่องนี้ก็บอกว่าทางกรมการศาสนาก็บอกได้รับเรื่องเยอะแยะมีคนร้องเรียนเข้าไป แต่ก็ไม่มีใครจะเชื่อมั้ง แล้วในที่สุด เป็นว่าเจ้าวาดก็สึก ทายกก็เจ๊ง เจ๊งเพราะอะไร เพราะว่า อาตมาตอนนั้นอาตมาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราเป็นคดีกับเขาที่บ้านนอกนี่คง ไม่ชนะเขาแน่แพ้เขาแน่ก็ไปหาพระในกรุงเทพ ไปหาพระในกรุงเทพก็ไปหาที่วัดสะเกศ สมเด็จพระพุทธาจารย์องค์ปัจจุบัน ท่านบอกว่าไอ้ผมตำแหน่งผมก็เลยมาซะแล้วนะครับไม่ใช่ภาคมันต้องภาค หาภาคต้องให้ความเป็น ต้องรู้สึกท่านก็ดีมาก แต่ว่ามันก็ลำบากอยู่ ในที่สุดก็ไปหาสมเด็จพระสัมมยา เวลานั้นยังไม่เป็นสมเด็จแต่ว่าเป็นเจ้าหน้าหน ยังไม่เป็นสมเด็จ เจ้าหน้าหนกลางยังอยู่วัดสังเวช ไปคุยกับสมเด็จพระสัมมยาท่านคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่า ผมเอาด้วย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันรอผมก่อนก็กราบเรียนท่านบอกว่าถ้าหากว่าโกงผมแบบนี้นะผมทนไม่ไหวนะครับ ในเมื่อผมทนไม่ไหวไม่เห็นใครไม่เป็นพระผมก็ไม่เป็นพระได้เหมือนกัน บอกเคยเฮ้ยเอาแค่พระธรรมวินัย บอกว่าเวลานี้เขาไม่ใช้ธรรมวินัยแล้วครับเขาใช้อย่างอื่นกันแล้ว ถ้าโกงผมเข้ามาเมื่อไหร่ผมก็ต้องสู้ คติของผมมันคนสู้คนอยู่แล้ว ท่านบอกว่ารอผมก่อน ต่อมาไม่ช้าท่านก็ส่งพระมา3 องค์ คือเจ้าคุณราตนกวี รัตนโมรีพระแก้วจำฟ้าวัดว่านง พระราตนโสพล วัดสังเวชลองภาค ขึ้นมาหาเจ้าหน้าจังหวัด ขึ้นมาครั้งแรกให้อาตมาไปที่เจ้าหน้าจังหวัดด้วยอาตมาบอกไม่ไป เขียนหนังสือไปบอกเกรงจะไม่ปลอดภัย พวกเขาก็ด่ากันใหญ่แต่เจ้าหน้าจังหวัดไม่ได้ด่านะนี่พวกเจ๊กด่า วันนั้นท่านไปเจนทั้งสามไปเจรจาไม่ตกลง แล้วไม่ตกลงก็ต้องกลับไปวัดสามพระยา อีกไม่กี่วันหลวงพ่อวัดสามพระยาก็ส่งมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตกลง ก็เป็นอันว่าอาตมาอยู่ได้เพราะหลวงพ่อวัดสามพระยา ถ้าสร้างให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้เพราะอาศัยบุญคุณหลวงพ่อวัดสามพระยาคือสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ไว้พระองค์ปัจจุบัน ฉะนั้นการที่ทำบุญทำกุศลทุกอย่างบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าอาตมาจะทุ่มเทไปหาวัดสามพระยาหนัก ถ้าหนักตามกำลังไม่ใช่ส่งไปเป็นล้านเป็นโกดไม่ใช่อย่างนั้นนะ จิตใจทุ่มเทไปที่นั่นมากท่านก็มีความเมตตามากทั้งนี้เพราะว่า ถึงแม้ว่าจะทำอะไรก็ตามทีแต่จะเท่ากับความดีที่ท่านให้ชีวิตไปนั้นไม่มีอีกแล้ว บุญคุณของท่านนี้ชำระเท่าไหร่ก็ไม่หมดอารัมดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสุคต วันนี้ก็เสียงไม่ดี เมื่อหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังผู้อ่านทุกท่านสวัสดี